เราเห็นกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ไอ้สำริดมันก็หลานชายของข้าคนหนึ่งเหมือนกัน
แต่ไอ้สำริดมันใจร้อน ทำอะไรไม่เคยยั้งคิด คอยแต่หาเรื่องเดือดร้อนมาให้ข้าอยู่เรื่อย
<laughs> มันก็เหมือนเองตอนเป็นหนุ่มๆนะเว้ย ลุยดะไปทั่วใครขวางหน้าก็ฆ่าหมด แม้กระทั่งพ่อเองยังเอาไม่อยู่อ่ะ
แต่ไอ้สำริดมันไม่เหมือนข้า ฝีมือมันยังไม่ดีพอ ข้าถึงต้องรบกวนให้เองเนี่ยช่วยพามันไปฝึกให้หน่อย
ได้ งั้นพรุ่งนี้เช้าข้าจะพามันออกไปจากที่นี่ เองคงไม่ได้เจอหน้ามันอีกนาน
ขอบใจเองมากเว้ย ไปพวกเรา ไป
จะให้ฉันไปโดยไม่ได้แก้แค้น ฉันทำไม่ได้หรอกพ่อ อย่างฉันมันถนัดแต่ล่า ไม่ถนัดหนี